เบื่อเมืองที่วุ่นวายเบื่อสัญญาณไฟและรถติด กับชีวิตที่ฉันต้องทน พบเจอคนที่เป็นมลพิษยิ่งกว่าถ้อยเสีย ฉันละเพลียกับสังคมของคนในเมือง ทุกเรื่องยึดติดอยู่กับเวลา ลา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  อยากออกเดินทาง ออกไป ไปกับใครสักคนหนึ่ง มีสมุดบันทึกเป็นกล้องฟิล์มเก่าๆ
พิทักษ์ เจ้าคณะอำเภอทุ่งฝน เจ้าอาวาส วัดโพร์สีทุ่ง ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอโอกาส เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ขอเจริญพร โยมพ่อโยมแม่สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้อาตมาภาพ พระมหาสันตกร อังสุมาลี มาในนามของ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น ได้มา เยี่ยมเยียน มา พบปะ กับพระภิกษุสามเณร อยู่ในเขตจังหวัดอุดรธานี ผู้ที่มีใจ สนใจ ใส่ใจใฝ่ต่อการศึกษา ก็เลยได้มาเยี่ยมเยียนเพิ่น ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สอง และก็ต้องขอขอบพระคุณ อาจารย์พระครูสุวรรณบุญญาสาร เพิ่นได้ตุ้มพี่ตุ้มน้อง ตุ้มพระนิสิต ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพิ่นได้พาไป ฉันข้าวป่า อยู่วัดบ้านเพิ่น ปีนี้ก็เป็นปีที่สอง ที่เพิ่นได้พามา ในเขตอำเภอทุ่งฝน เป็นหยังคือมาในเขตอำเภอทุ่งฝน ที่มานี่ก็มีจุดมุ่งหมาย ก็คือได้มากราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ นี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สอง คือมาศึกษา เบิ่งงาน อยู่ บ้านเชียง ซึ่งเป็นมรดกโลก เพราะว่าอยู่ใกล้กับอำเภอทุ่งฝนของเฮา นี่คือจุดมุ่งหมายที่มา เพราะฉะนั้นการมาในเทื่อนี้ก็ถือว่า ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์แบบไหน คือได้เห็นสายทานศรัทธาญาติโยม สู่ผู้สู่คน นะ ที่ได้เดินทาง มาร่วมถวายภัตตาหารเพล กับพระสงฆ์ ซึ่งมาจากทิศทั้งสี่ ถือว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีจำนวนหลาย แต่เราจะได้ถวายพระเณรจำนวนหลายจังซี่ จะต้องมีการประชุมคณะสงฆ์ในระดับอำเภอ ในระดับจังหวัด เราถึงจะมีโอกาสได้มาร่วมทำบุญกับพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นการทำบุญเพิ่นจึงบอกว่า เฮาเสียจังไหน เฮาเสียจังไหน เพราะในซุมื้อนี้ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์นี่หลายเรื่องหลายราว แต่ว่ายังมีญาติโยม ที่ยังมีความตั้งมั่น บ่หวั่นไหว บ่คลอนแคลน กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ เฮามาเฮ็ดบุญ ถึงบุญ เฮามาเฮ็ดบุญ ถึงบุญ เฮามาเฮ็ดบุญ ถึงที่ เฮามาเฮ็ดบุญ
บูดบูดที่เก็บไว้ ในเป้ใบเดิม ที่เรา เคย ออกเดินทาง ให้สายลม หมอกสีขาว โอบกอดฉันและเธอในยามเช้า กลางคืนก็เริ่มหนาว พอให้เรา สองคนได้กอดกัน พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวัน ที่ฉันและเธอได้ผ่านเจอ คงเป็นการผ่อนคลายให้หายเหนื่อยล้า ใากปัญหาที่วุ่นวาย
โอ้ยสนุกสิงมากตัวนี้ตัว
ดังม่วนๆนะครับ
สนุกสิงมากสมสนุกหมู่ แม่นอีหลีเด้
นักร้องบ่ครับ
ฮะ
นักร้องบ่ครับ สนุกซิงมากเนี่ย
เออ เรียนนามสกุลสมสนุก
คือสิบ่แม่นนักมวย
นักร้องเป็นตำรวจเลย
อ๋อตำรวจนักมวยอ๋อตำรวจนักร้อง
จ่า สิบเอก
อ๋อครับผม
สอจอ
อยากออกเดินทาง ออกไป ไปกับใครสักคนหนึ่ง มีสมุดบันทึกเป็นกล้องฟิล์มเก่าๆกับฟิล์มบูดบูดที่เก็บไว้ ในเป้ใบเดิม ที่เรา เคยออกเดินทาง ให้สายลม หมอกสีขาว โอบกอดฉันและเธอในยามเช้า กลางคืนก็เริ่มหนาว พอให้เรา สองคน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อัญชลีวันทา อภิวาท พระสงฆ์ อัญชลีวันทา อภิวาทพระสงฆ์ อัญชลีวันทา อภิวาทพระสงฆ์ อัญชลีวันทา อภิ
ก็เลยสงสัย เมื่อคืนนี้ไปเจอเรื่องราวตรงนั้น โอ้พากันเรา ไปเจออยู่ในน้ำ
จะอยู่ในนั้นเลย
เขาโยนลงน้ำเขาจะลงน้ำรถติด แสดงว่า บ่อน้ำนี่เฮ็ดให้รถเครื่องดับ จะออกนอกพื้นที่ ไป
เอาผ้าออกแล้วรถ ที่จริงแล้วสมัยเป็นนักน้อยมีหลายครั้งกว่านี้เสื่อม ลักไปหลายหลายรอบหลาย
สามองค์เลยครับ เป็นพระที่ใหญ่
ที่เนี่ยเที่ยวเนี่ยที่ มันป่า
จะอยู่ในดินนี่ครับผม
ปรับนะเป็นคนผู้ใหญ่นี่ เจ้าของนาจะปรับพื้นที่เพื่อปลูกผักปลูกหยัง รถไถไป
คนเราไปตัดเสียงไป เป็นบัตรเก่าเพราะ
ภาพนี้ของตัวไหนอยู่สาระของเรา
อยู่ด้านใน
นี่ การ รอ
อ๋อแต่ว่าจริง
พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวัน ที่ฉันและเธอได้ผ่านเจอ คงเป็นการผ่อนคลาย ให้หายเหนื่อยล้า จากปัญหาที่วุ่นวาย จากเมืองที่วุ่นวาย ผู้คนก็มากมาย สังคมที่วุ่นวาย
ออกเดินทางตามหาสิ่งใด อยากรู้ทำไมใจเรียกหา อาจต้องใช้ กาลเวลา เพื่อนำพาคำตอบนั้น สุขนั้นใส ที่ใจต้องการ ควันขาวหมอกจางใช่ทางนั้นไหม แดดส่องทอแสงประกาย หมู่มวลแมกไม้ใช่ทางนั้นไหม สุข นั้น รู้ในใจ จะมัวให้ใครชี้ทาง ภูเขาเขียวแม่น้ำทะเล นอนกวยเป นั่งรอบกองไฟ สุข นั้น อยู่ไม่ไกล เพียงออกไป เพื่อตามค้นหา ลาลา